หากว่าวันหนึ่งโลกของเราร้อนมากขึ้น จนถึงขั้นที่ในตอนกลางวันนั้น แสงจากดวงอาทิตย์มันสามารถที่จะเผาผู้คนให้ตายทั้งเป็นได้ เมื่อถึงจุดจุดนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือเกมเกมนี้ครับ No I'm not a human แขกไม่ได้รับเชิญในยามวิกาลสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้มันคือ setting หลักๆของโลกในเกมนี้ ด้วยความที่ดวงอาทิตย์เนี่ยทำให้ช่วงเวลากลางวัน ร้อนมากๆจนถึงกับเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ตอนกลางคืน กลายเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนต้องพยายามเอาชีวิตรอด พยายามหาที่พัก พยายามหาที่หลบภัย ซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่มนุษย์ มันก็พยายามเอาชีวิตรอดด้วยเช่นเดียวกัน และนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องเจอในเกมนี้นั่นเองครับ ส่วนเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม หายนะได้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ดวงอาทิตย์แพร่กระจายความร้อนอย่างรุนแรง ส่งผลให้ช่วงเวลากลางวัน ผู้คนไม่สามารถออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้ พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในอาคารบ้านเรือนต่างๆ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาได้สักพัก แต่นั่นมันก็ไม่ใช่หายนะเพียงอย่างเดียว เพราะเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มเผาทำลายผู้คนทั้งเป็น บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่มนุษย์ มันได้อาศัยอยู่ในโลกเรามานานหลายร้อยปี และมันก็ได้รับผลกระทบไปด้วย สิ่งมีชีวิตปริศนาพวกนั้นเปรียบเสมือนเอเลี่ยนที่มารุกรานโลก และต้องการกำจัดผู้คนบนโลกนี้ให้หมดสิ้นไป พวกมันเริ่มออกมาเดินเพ่นพ่านในเวลากลางคืน ด้วยรูปลักษณ์ที่เหมือนมนุษย์ธรรมดา คอยไปเคาะตามบ้านต่างๆ เพื่อขอเข้าไปหลบภัยในช่วงกลางคืน ก่อนที่รุ่งเช้าจะมาถึง ผู้คนได้เรียกเอเลี่ยนในร่างมนุษย์พวกนี้ว่าผู้มาเยือน หรือว่า The Visitor และตัวเราเองก็คือเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง ที่ตื่นขึ้นมาท่ามกลางเหตุการณ์หายนะพวกนี้ เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ เขาได้แวะมาหาเราในกลางดึกคืนหนึ่ง เขามาเพื่อเล่าสถานการณ์ของโลกภายนอกให้เราฟัง พร้อมแนะนำการเอาชีวิตรอดเบื้องต้นในแต่ละคืน โดยเราจะได้เจอกับคนแปลกหน้า หลายต่อหลายคนด้วยกัน ที่มาขอพักอาศัยอยู่ในบ้านเพื่อหลบภัย โดยเราต้องสังเกตและตัดสินใจเอาเองว่าใครคือมนุษย์ หรือว่าใครคือผู้มาเยือน ซึ่งหากว่าเราปล่อยให้ผู้มาเยือนเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน ร่วมกับมนุษย์ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ผู้มาเยือนนั้นจะฆ่ามนุษย์ที่อยู่ร่วมห้องทำให้ในวันถัดมาเราจะพบว่ามีคนเสียชีวิต ส่วนการที่จะแยกผู้มาเยือนออกจากมนุษย์ปกติก็จะมีวิธีสังเกตได้สี่แบบด้วยกัน หนึ่ง ฟันของพวกมันจะขาวมากกว่ามนุษย์ปกติทั่วไป สอง เล็บของพวกมันจะสกปรกและมักจะพบว่ามีเศษดินหรือสิ่งสกปรกติดอยู่ภายในเล็บ และบางทีก็อาจจะมีบางเล็บที่หลุดออกไปด้วย สาม ดวงตาของพวกมันนั้นจะมีสีแดงที่ผิดปกติจากมนุษย์ทั่วไป สี่ หากว่าใช้กล้องฟิล์มถ่ายรูปพวกมัน ภาพที่ได้เนี่ยจะมีการเบลอเกิดขึ้นที่บริเวณใบหน้าของพวกมัน สี่ อย่างนี้คือข้อสังเกตของเหล่าผู้มาเยือน ที่แอบแฝงมาในร่างมนุษย์ และใช้ภาษามนุษย์ได้ สร้างความวิตกกังวล หวาดระแวงกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรามาก แต่อย่างน้อยมนุษย์ทุกคนบนโลกก็เป็นเหมือนกับตัวเราทั้งหมดที่รับรู้ถึงสถานการณ์ เช่นเดียวกับทางรัฐบาลเอง ที่พวกเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พวกเขาได้มีองค์กรที่เข้ามาจัดการกับเรื่องนี้ นั่นก็คือ Federal Emergency Management Agency หรือเรียกย่อๆว่า FEMA หน่วยงานจัดการเหตุฉุกเฉินจากรัฐบาล พวกเขาจะแต่งตัวด้วยชุดกันสารพิษสีเหลือง และพวกเขาเน้นการค้นหาและจับกลุ่มคนที่น่าสงสัยว่าจะเป็นผู้มาเยือน นอกจากนี้พวกเขายังเป็นคนที่บอกถึงจุดสังเกตต่างๆ ของพวกผู้มาเยือนอีกด้วย ในคืนแรกเพื่อนบ้านก็จะอยู่กับเราด้วย แต่ไม่นานลูกสาวของเขาก็จะมาตามพ่อของเธอกลับบ้าน หลังจากนั้นในแต่ละคืนก็จะมีคนมากมายมาเคาะประตูบ้านเรา และขอที่จะเข้ามาหลบในบ้าน ซึ่งจะมีใครบ้าง และใครคือผู้มาเยือน ใครคือมนุษย์จริงๆ ในคืนที่หนึ่งจะมีถึงสามคนด้วยกัน คนแรกก็คือลูกสาวของเพื่อนบ้าน คนที่สองชายตัวสูงสวมเสื้อเชิ้ต ซึ่งก่อนหน้านี้เขาหลบภัยอยู่ในผับแห่งหนึ่ง แต่ด้วยการทะเลาะกับคนที่นั่นเล็กน้อย เขาจึงถูกไล่ออกมา แต่เขาก็ไม่ยอมบอกเราว่าทำไมเขาถึงถูกไล่ออกมา ซึ่งชายคนนี้จะเป็นมนุษย์ปกติ และเขาก็อาจจะเสียชีวิตได้ ถ้าเรารับผู้มาเยือนเข้ามาอาศัยอยู่ห้องเดียวกับเขา คนที่สามหญิงสาวผมสั้น เธอได้ยินข่าวว่าเวลากลางวันนั้นไม่ควรจะอาศัยอยู่ข้างนอก เธอเลยต้องการหาที่หลบภัย ซึ่งเธอคนนี้จะเป็นผู้มาเยือนที่ปลอมตัวมา โดยเราจะสังเกตจากฟันของเธอได้ และหากเราปล่อยเธอไว้ ผู้ที่มาอาศัยในห้องเดียวกับเธอ ก็จะถูกเธอฆ่าเสียชีวิต และในคืนแรกนี้ หากว่าเราเช็คที่หน้าต่าง เราจะเห็นบ้านของเพื่อนบ้าน อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเรามาก หน้าต่างอีกบานจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่กำลังเล่นอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเรา ในคืนที่สองจะมีทั้งหมดสามคนด้วยกัน คนแรกคือหญิงสาวที่สวมเสื้อกันหนาว เธอกำลังหาที่สงบสงบเพื่อหลบภัย และแม้ว่าเธอยืนยันว่าเธอเนี่ยไม่ใช่ผู้มาเยือน แต่ความจริงก็คือเธอนั้นหลอกเรา เพราะว่าถ้าเรารับเธอเข้ามาอยู่ด้วย เธอจะฆ่าชายตัวสูงจากคืนแรกทันที คนที่สองชายไว้หนวดที่ถามหาเบียร์ ชายคนนี้เนี่ยจะเอาแต่พูดเรื่องดวงอาทิตย์ที่มันกำลังทำหน้าที่ชำระล้างโลกใบนี้ ซึ่งเขาก็เป็นมนุษย์ปกติคนหนึ่ง หากว่าเรารับเขาเข้ามาอยู่ด้วย เราจะได้คุยกับเขาเพิ่มเติมถึงสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้ ชายคนนี้เชื่อว่าผู้มาเยือนคือเอเลี่ยนที่มันอาศัยอยู่ใต้ดินของโลกเรามานานแล้ว และเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ดวงอาทิตย์แผ่รังสีความร้อนออกมายังโลก พวกเอเลี่ยนที่อาศัยอยู่ใต้ดิน ก็เริ่มออกมาสู่พื้นดิน ในรูปร่างของมนุษย์ที่ปลอมตัวมา ชายคนนี้เชื่อว่าดวงอาทิตย์พยายามที่จะช่วยมนุษย์โลก โดยการกวาดล้างสิ่งแปลกปลอมอย่างพวกเอเลี่ยนพวกนี้ออกไป แต่สิ่งที่ชายคนนี้พูดนั้น เราก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่ามันน่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน คนที่สาม ชายสวมแจ็คเก็ต ซึ่งชายคนนี้เนี่ยจะไม่ได้ขอเข้ามาในบ้าน ทำให้เราก็ไม่รู้ว่าเขาคือมนุษย์ปกติ หรือว่าเป็นผู้มาเยือนกันแน่ แต่หากสังเกตจากการพูดคุยที่มันดูแปลกๆของเขา ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาเองก็น่าจะเป็นผู้มาเยือนที่ปลอมตัวเป็นมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกัน และในคืนที่สองนี้หากว่าเราส่องไปที่หน้าต่าง บานแรกเราจะได้เห็นเพื่อนบ้านที่กำลังเล่นกับลูกสาวของเขา หน้าต่างอีกบานเราจะได้เห็นเด็กๆกลุ่มเดิม ที่วันนี้ พวกเขาถูกฆ่าเสียชีวิต และพอดูที่หน้าต่างบานสุดท้าย เราจะได้เห็นชายที่มีหน้าตาแปลกประหลาด ไม่สวมเสื้อ เขาใส่เพียงกางเกงหนึ่งตัว และยืนจ้องมองมาทางเรา มีความเป็นไปได้ว่าเขาก็คือผู้มาเยือนที่ได้จัดการพวกเด็กๆไป ในคืนที่สามจะมีทั้งหมดสี่คนด้วยกัน คนแรกชายไม่สวมเสื้อผ้า ซึ่งเขาก็จะเป็นผู้มาเยือน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ขอเข้ามาในบ้านเรา แต่เขาจะถามเราว่าเราอยู่คนเดียวหรือไม่ หากเราตอบไปว่าเราอยู่คนเดียว เขาก็จะบุกเข้ามาพาตัวเราออกไป และเราก็จะถูกฆ่าเสียชีวิต ทำให้เราต้องตอบไปว่าเรามีผู้อยู่อาศัยคนอื่นๆอยู่ด้วย คนที่สอง หญิงสาวกับศพของสามี เธอมาพร้อมกับร่างไร้ลมหายใจของสามีของเธอ เธอบอกว่าเธอเหนื่อยมากๆ และขอเข้าพักในบ้านของเรา ซึ่งเธอนั้นเป็นมนุษย์ปกติ แม้ว่าตาของเธอจะมีสีแดง แต่นั่นมันก็เป็นเพราะว่าเธอเหนื่อยมากๆ จากการที่ต้องพยายามเอาชีวิตรอด และแบกสามีของเธอมาตลอดทาง ส่วนสามีของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปอย่างปริศนา เธอบอกว่าไม่มีใครมาช่วยเหลือสามีของเธอ แม้กระทั่งพวกเจ้าหน้าที่จากฟีมา คนที่สาม ชายสวมเสื้อยืดอมอกอัส ซึ่งแค่เสื้อของเขาเนี่ยก็บ่งบอกความไม่น่าไว้วางใจแล้ว ซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้มาเยือนเช่นกัน หากว่าเราตรวจที่ดวงตาของเขา ก็จะได้เห็นตาที่แดงมากๆของเขาด้วย ซึ่งเขาก็ไม่มีข้ออ้างอะไรที่จะบ่งบอกถึงอาการตาแดงของเขาได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ฆ่าใครในห้อง แต่ถ้าเราปล่อยให้ชายคนนี้อยู่ในบ้านจนถึงคืนสุดท้าย เราก็จะได้ฉากจบที่ไม่ดี คนที่สี่ คุณหมอผ่าตัด เขาเป็นคุณหมอที่หลบหนีมาจากโรงพยาบาลใกล้เคียง เพราะว่าที่นั่นตอนนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และมีผู้มาเยือนเต็มไปหมด ซึ่งคุณหมอเขาจะเป็นมนุษย์ปกติคนหนึ่ง และเขาจะอยู่ห้องเดียวกันกับหญิงสาวผมสั้น และมีโอกาสถูกฆ่าเสียชีวิตได้ ในคืนที่สามนี้หากว่าเราส่องไปที่หน้าต่าง ในบานแรกเราจะได้เห็นเจ้าหน้าที่จากฟีมากำลังตรวจสอบสภาพของพื้นดิน คาดว่าพวกเขาน่าจะหาเบาะแสของพวกผู้มาเยือน หน้าต่างอีกบานจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บศพของเด็กๆก่อนหน้านี้ และในหน้าต่างบานสุดท้ายจะมีทหารจำนวนหนึ่งที่พวกเขามาตรวจสอบบริเวณนั้น เพราะว่ามีศพของชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น ด้วยสภาพร่างกายที่มีแค่ท่อนบน พอเราได้เห็นว่ารอบบ้านเนี่ยเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่มากมาย เราก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง และในคืนที่สี่จะมีทั้งหมดห้าคนด้วยกัน คนแรกลูกสาวของเพื่อนบ้าน เธอเอาแต่ร้องไห้และขอความช่วยเหลือ เพราะว่าพ่อของเธอนั้นถูกฆ่าเสียชีวิตไปแล้ว โดยฝีมือของผู้มาเยือน บ้านของเธอถูกไฟเผา และแน่นอนว่าเธอก็เป็นมนุษย์ปกติคนหนึ่ง คนที่สอง ชายในชุดสูท ชายคนนี้เนี่ยคือมนุษย์ปกติ แต่จากการพูดคุยกับเขา เราจะได้รู้ว่าเขามีความคิดและพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นัก ซึ่งหากว่าเราเอาเขาไว้ในบ้าน ก็จะส่งผลต่อฉากจบที่ไม่ดีได้ด้วย คนที่สาม ชายสวมเสื้อคลุมลายสก๊อต ชายคนนี้เนี่ยจะพูดถึงแต่การพยายามฆ่าพวกผู้มาเยือน แต่ความจริงแล้วเขาเองก็เป็นผู้มาเยือนคนหนึ่งเช่นกัน เนื่องจากการปล่อยเขาไว้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไร แต่สุดท้ายถ้าเอาเขาเข้ามาในบ้านก็จะทำให้เราเจอกับฉากจบแบบแย่ได้นั่นเองครับคนที่สี่หญิงสาวสวมเสื้อยืดสีเหลืองเธอดูจะไม่ชอบพวกเจ้าหน้าที่ฟีมาเอามากๆเธอเรียกพวกเขาว่าพวกชุดสีเหลืองซึ่งเธอคนนี้ก็เป็นผู้มาเยือนเช่นกันโดยสังเกตจากเล็บของเธอได้นอกจากนี้แม้ว่าเกมเนี่ยจะไม่ได้บอกเราตรงๆแต่การเสียชีวิตของผู้มาเยือนและมนุษย์นั้นจะมีจุดแตกต่างกันเมื่อผู้มาเยือนเสียชีวิตพวกเขาจะมีสภาพศพที่หัวถูกระเบิดด้วยปืนของเราแต่ถ้าหากว่าคนคนนั้นเป็นมนุษย์ปกติการเสียชีวิตของพวกเขาศพจะถูกใส่ถุงดำเอาไว้ส่วนของคนสุดท้ายในคืนที่สี่จะเป็นเจ้าหน้าที่จากฟีมาเขาจะเข้ามาเพื่อขอตัวใครคนใดคนหนึ่งในบ้านไปเพื่อทำการตรวจสอบโดยเขาจะเลือกแบบสุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้มาเยือนหรือมนุษย์และในคืนที่สี่นี้หากว่าเราส่องดูที่หน้าต่างของบ้านในหน้าต่างบานแรกเราจะเห็นซากบ้านที่ไหม้เกรียมของเพื่อนบ้านส่วนหน้าต่างอีกบานเราจะได้เห็นชายหน้าตาแปลกประหลาดอีกครั้งเขากำลังถือหัวของทหารนายหนึ่งและหน้าต่างบานสุดท้ายก็จะเต็มไปด้วยศพของทหารจากคืนก่อนที่เสียชีวิตทั้งหมดคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของชายหน้าตาแปลกประหลาดคนนี้ในคืนสุดท้ายจะไม่มีใครมาเพิ่มจะมีเพียงเจ้าหน้าที่จากฟีมาที่จะมาเพื่อเอาคนไปเพิ่มอีกหนึ่งคนส่วนชายที่ไม่สวมเสื้อผ้าเขาจะมาถามคำถามเดิมว่าเราอยู่บ้านคนเดียวหรือไม่และคนสุดท้ายชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตที่รอบนี้เขาก็จะมาพูดจาแปลกๆแล้วก็เดินจากไปส่วนการส่องที่หน้าต่างก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนักมีเพียงศพของทหารที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมและจนมาถึงคืนสุดท้ายนี้มีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเราบ้างหรือว่าเราเอาใครเข้ามาอยู่ในบ้านบ้างก็จะเป็นการตัดสินไปสู่ฉากจบของเกมที่เราจะได้รับโดยฉากจบของเกมเวอร์ชัน demo นี้จะมีอยู่หกแบบด้วยกันซึ่งจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ Neutral Ending ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นได้หากเราฆ่าทั้งผู้มาเยือนและมนุษย์ไปจำนวนหนึ่งส่งผลให้สุดท้ายไม่ว่าจะมีคนเหลืออยู่ในบ้านกี่คนจะเป็นผู้มาเยือนหรือมนุษย์ก็ตามพวกเขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหากว่าเรายังอยู่ในบ้านและจะทำการขับไล่เราออกไปจากบ้านซึ่งมันก็คงใช้เวลาไม่นานหลังจากนั้นก่อนที่ตัวเราจะเสียชีวิตไม่ว่าจะด้วยจากรังสีพระอาทิตย์หรือไม่ก็ถูกผู้มาเยือนฆ่า Bad Ending ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นหากเราตอบกับชายที่ไม่สวมเสื้อผ้าไปว่าเรานั้นอยู่บ้านคนเดียวไม่ว่าในตอนนั้นจะมีคนอยู่ในบ้านกี่คนก็ตามเพราะว่าชายคนนี้จะหลอกล่อให้เราออกจากบ้านเพื่อไปกับเขาซึ่งสุดท้ายเราก็น่าจะถูกฆ่าเสียชีวิตถ้าหากว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านบ้านก็จะถูกทิ้งร้างเพื่อนบ้านในละแวกนี้ก็จะไม่กล้าที่จะเข้ามาหลบภัยในบ้านของเราอีกต่อไป Worst Ending ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นหากว่าภายในบ้านมีผู้มาเยือนเกินสามคนขึ้นไปและหากว่าเรารับทุกคนเข้ามาในบ้านมนุษย์ปกติก็จะเสียชีวิตไปทีละคนจนวันสุดท้ายเราตัดสินใจที่จะตัดขาดจากโลกภายนอกเราได้ตัดสินใจหาไม้มาปิดประตูหน้าต่างเอาไว้แต่ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งวันเราก็จะถูกผู้มาเยือนรุมฆ่าเสียชีวิต Good Ending ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นหากว่าเราเอาผู้มาเยือนเข้ามาอยู่ในบ้าน แต่ว่าเราเนี่ยสามารถรู้ตัวได้ทัน ว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ และกำจัดพวกเขาไปได้ก่อนทำให้คืนสุดท้ายมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่อยู่ในบ้าน ตัวเราจะทำการตัดขาดจากโลกภายนอก คล้ายกับฉากจบก่อนหน้านี้ แต่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เพราะภายในบ้านมีเพียงมนุษย์เท่านั้น Best Ending ฉากจบนี้จะคล้ายกับฉากจบก่อนหน้า แต่ต่างกันตรงที่เราต้องรับเพียงมนุษย์ที่ไว้ใจได้เท่านั้นเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้าน ห้ามเอาผู้มาเยือนเข้ามาอยู่ในบ้าน ซึ่งมนุษย์จริงๆที่พอจะไว้ใจได้ ก็จะมีชายตัวสูง ชายตามหาเบียร์ คุณหมอผ่าตัด หญิงสาวที่แบกศพของสามี และลูกสาวของเพื่อนบ้าน ส่วนชายในชุดสูทจะเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ว่าเขาอาจจะลงมือฆ่าคนได้ หากว่ามีเขาอยู่ในบ้าน Speedrun Ending ฉากจบนี้จะเกิดขึ้นจากการที่เราพยายามทำ speedrun แล้วรีบจบเกมมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นฉากจบไหน สุดท้ายเกมจะได้ขึ้นคำอธิบายว่าเรานั้นรีบเล่นเกม และรีบผ่านค่ำคืนแห่งฝันร้ายนี้เร็วเกินไป เกมจะตั้งคำถามกลับมาที่ผู้เล่นว่ามันดีแล้วหรอที่เราจะรีบร้อนใช้ชีวิตแบบนี้ในโลกความเป็นจริง บางทีเราควรจะใช้ชีวิตมองหาความสวยงามของการมีชีวิตและ enjoy กับมัน แล้วเกมก็ได้จบลง ซึ่งทั้งหมดที่ผมทำการเล่าและสรุปเนื้อเรื่องไปนี้ มันคือตัวเกมเวอร์ชัน demo เพียงเท่านั้น แต่เดิมแล้วเกมนี้เป็นเกมที่อยู่ในคอลเลกชัน วี เอส เอช หรือว่า Violent Horror Story Anthology แต่หลังจากที่เกมนี้มันได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทางเจ้าของเกมเขาจึงได้แยกตัวเกมออกมา และกำลังเริ่มทำเกมตัวเต็มออกมาให้ได้เล่นกันนั่นเองครับ คาดว่าเมื่อตัวเกมเต็มออก น่าจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่จะมาเคาะประตูบ้านของเราในยามค่ำคืน และอาจจะได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของโลกในเกมนี้มากขึ้น ตอนนี้เนี่ยล้วนมีการคาดเดาทฤษฎีกันไปต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่ว่าจริงๆแล้วผู้คนอาจจะตื่นตระหนกไปเอง และฆ่ากันเพราะความหวาดระแวง โดยสื่อหรือว่าองค์กรฟีมาสร้างข่าวเท็จนี้ขึ้นมาเพื่อควบคุมผู้คน หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเอเลี่ยนที่อาศัยอยู่ในโลกมานานมากแล้ว อย่างที่ชายคนหนึ่งได้บอกเอาไว้ เขาได้เล่าว่าเขาได้เห็นเพื่อนของเขาถูกเผาทั้งเป็นด้วย ซึ่งถ้าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง ก็จะทำให้เรื่องดวงอาทิตย์แผ่รังสีความร้อน อาจจะเป็นความจริงก็ได้ครับ เราก็ต้องรอดูตัวเกมเต็มกันต่อไปนะครับ ใครสนใจและอยากสัมผัสบรรยากาศความหวาดระแวงด้วยตัวเอง ก็สามารถไปกด wishlist กันไว้ได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุน และร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม No I'm not a Human ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ